สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ ตัวนี้คือโคมถนนนะครับโซลาร์เซลล์ของ JD ตัวนี้เป็นขนาดพันวัตต์สว่างมากนะครับ เดี๋ยวต้องพูดเร็วๆเพราะเดี๋ยวจะแสบตา <laughs> เดี๋ยวจะตาบอดเข้ากันได้ ตัวนี้แรงมากๆจริงๆนะเป็นรุ่นที่สว่างที่สุดแล้วนะขนาดพันวัตต์เม็ด LED ข้างในมีถึง สี่ร้อยยี่สิบ เม็ดนะครับ built-in แผงโซลาร์เซลล์อยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับ ใหญ่มากตัวนี้เนี่ยความ ยาวของความยาวของตัวโคมนะครับอยู่ที่ หกสิบเจ็ด เซนนะครับ ส่วนความกว้างอยู่ที่ ยี่สิบห้า เซนนะแผงโซลาร์เซลล์ก็ใหญ่ประมาณนั้นเลยนะครับ แผงโซลาร์เซลล์รุ่นนี้นะครับ เป็นแผงรุ่น monocrystalline ด้วยนะครับ เป็นแผงที่ ดีกว่า polycrystalline ครับ เป็นแผงรุ่นที่ต่อให้ไม่ครึ้มฝนตกมันก็ยังชาร์จไฟอยู่ ถ้า poly เนี่ยเขาจะไม่ชาร์จแล้วนะวันนั้นก็จะไม่ได้ ถ้าฝนตกทั้งวันวันนั้นก็จะไม่มีไฟ แต่ตัวเนี้ย ฝนตกหรือว่าเมฆครึ้มก็ยังชาร์จอยู่ทำให้จะมีไฟทุกๆวันนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ ในกล่องนะครับจะมาพร้อมกับ โคมมีโคมไฟหนึ่งอันนะครับ จะมีขายึดด้วยนี่ขายึดนี่ความยาวประมาณ สี่สิบ เซนนะครับ ขายึด เวลาเขาเขายึดก็จะยึดอย่างนี้นะครับ แล้วก็น็อตเน็ตเนี่ยมีให้มาหมดแล้วนะครับน็อตไม่ว่าจะเป็นยึดเสาหรือว่าน็อตที่จะยึดตัวขาติดกับโคมมีแล้วนะครับ แล้วก็จะมี รีโมทด้วย โอ้ขอบคุณพระเจ้าถึงเวลานี้แล้ว ปิดได้สักที <laughs> นี่นะครับ มีรีโมทรีโมทนี่ครับสามารถปรับโหมดได้ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากใช้รีโมทนะครับ ปรับทางนี้เลยก็ได้ครับ กดแช่ไว้หนึ่งทีครับ ตัวนี้มันจะมีสวิตช์นะครับ manual กดปุ๊บติดขึ้นมา สว่างแสบตาเหลือเกิน เอ่อตัวนี้นะครับ ตัวตัวนี้จะเขาจะมี display นะครับเขาจะมีหน้าจอบอกนะว่าแบตเตอรี่เหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ จะมี ยี่สิบห้า สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เวลากลางวันเนี่ยมันจะชาร์จ มันก็จะขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบ ไปยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าแบตเตอรี่เต็มนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับไฟแถวที่สองเนี่ยจะเป็น จะบอกถึง โหมดต่างๆ ตัวนี้มีสามโหมดนะครับ ก็จะมีเนี่ยนะวิธีเปลี่ยนโหมดให้กดครั้งนี้โหมดแรกนะครับที่มีพระอาทิตย์ครึ่งเดียวนะครับ ก็จะเป็นโหมดที่เวลาคน ไม่มีคนเดินนะครับ ไฟตัวนี้จะติดครึ่งหนึ่งคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเวลามีคนเดินผ่าน ไฟก็ติดขึ้นมา ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวนี้มันจะมีเซ็นเซอร์จับการเคลื่อนไหวไง ส่วนโหมดที่สองนะครับ โหมดนี้นะครับที่มีพระอาทิตย์ ดำๆอันหนึ่งขาวๆอันหนึ่ง อันนี้นะครับจะเป็นโหมดยอดนิยมก็คือโหมดไฟนิ่ง ก็คือตัวนี้เนี่ยจะถ้าไปอยู่ตรงกลางก็คือจะไม่เกี่ยวข้องกับการเดินผ่านไม่เดินผ่านมีการเคลื่อนไหวหรือเปล่า ไฟตัวนี้จะติดนิ่งทั้งคืนนะครับ ในเวลากลางคืนส่วนกลางวันเนี่ยก็ไฟดับอยู่แล้วนะครับ มันเป็นรุ่นปิดเปิดอัตโนมัติ เวลามืดถึงจะติดนะครับ ส่วนโหมดสุดท้ายนะครับโหมดนี้ อ่าโหมดนี้จะเป็นโหมดที่เวลามีการเคลื่อนไหวนะครับ ไฟก็จะติดขึ้นมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เวลาไม่มีการเคลื่อนไหวไฟจะดับเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะให้เพื่อนๆเลือกนะครับสามโหมด ถามผมผมชอบโหมดไหน ผมชอบโหมดหนึ่งอ่ะก็คือแบบเวลาไม่มีคนเดินให้มันแค่ reserve แบตเตอรี่ไว้นะครับ ก็คือประหยัดแบตเตอรี่ไว้ติดครึ่งเดียว เวลามีเดินผ่านให้ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนหลายๆคนก็ชอบโหมดที่สองโหมดที่สองคือติดนิ่งๆทั้งคืนนะครับ ปรับผ่านรีโมทก็ได้นะครับ รีโมทเนี่ยเขาจะมีสวิตช์ on off นะครับ นี่ ระยะรีโมทนี่อุ้ยหน้ามืดๆว่ะ สวิตช์รีโมทนี่นะครับ สามารถปรับอ่า on off แล้วก็เปลี่ยนโหมดด้วยการกดคำว่า auto นะครับ ตัวนี้ก็จะถูกเปลี่ยนโหมดไปเรื่อยๆ ส่วน สาม ชั่วโมง ห้า ชั่วโมงนี้ก็คือปรับตั้งเวลาได้นะให้เปิด สาม ชั่วโมงแล้วดับ ห้า ชั่วโมงแล้วดับ ตั้งค่าได้นะครับแต่ผมว่าจริงๆรีโมทไม่สำคัญเลยสำหรับผม กดเซตทีเดียวแล้วจบแล้ว เวลาสว่างมันดับเองนะครับตัวนี้ สว่างดับเองนะครับ เดี๋ยวทำท่าให้ดูนะเพื่อนๆ ว่ามันใหญ่แค่ไหนนี่ตัวโอ้โหใหญ่จริงๆนะนี่ สว่างมากด้วยนะครับ สวยงามเดี๋ยวผมลอง ทำให้ดูหน่อยดีกว่าว่าถ้าเกิดเสียบ เสียบขาแล้วเป็นยังไงนะครับนี่เสียบเข้าไปนะเวลาเราเสียบเสร็จปุ๊บนะครับ มันจะมีน็อตมาเราก็ยึดน็อตให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็ยึดติดกับ ผนังยึดติดกับเสาไฟได้เลยนะครับนี่มันจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ติดไปหน้าตาดีเลยนะครับ ยาวใหญ่ดีไหมตัวเนี้ยขาสี่สิบเซนตัวโคมเองหกสิบเจ็ดเซน ยาวประมาณหนึ่งเมตรเลยนะ ดูดิ ใหญ่มากครับ ความสว่างเขาเนี่ยสูงถึง สามพัน ลูเมนเลยนะตัวเนี้ย แรงมากๆจริงๆครับ มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการแบบไม่ได้ต้องการสว่างขนาดนี้มันจะมีรุ่นประมาณครึ่งเดียว เดี๋ยว วันถัดไปเดี๋ยวผมจะรีวิวตัวใหม่นะครับ ตัวประมาณ ห้าร้อย วัตต์ ตัวนี้ หนึ่งพัน วัตต์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสั่งซื้อเข้ามานะครับ ตัวนี้เป็น โคมถนน JD รุ่นพันวัตต์นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุด ตัวนี้ก็สั่งมาทางนี้ได้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ห้า ห้า แปด ศูนย์ ห้า เบอร์นี้มีไลน์ด้วยนะครับ สินค้าเราจัดส่งทุกวัน แล้วก็มีเก็บเงินปลายทางนะครับ ตัวนี้ทนแดดทนฝนกันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้ข้างนอก อันนี้ใช้ใช้แต่ภายนอกนะ เพราะภายในมันจะ มันจะไม่สามารถชาร์จชาร์จแดดได้นะครับ อันนี้เป็นพลังงานโซลาร์เซลล์นะครับ ขอบคุณมากครับเพื่อนๆที่รับชมสำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ